กูทำไมกูต้องไปหามึงทำไมมึงไม่มาหากูล่ะ มาหากูสิ คนอื่นเขาเชิญกูไปเยอะแยะกูไปให้นะ แต่มึงมาเชิญกูอย่างนี้กูไม่ไปหรอกคนอื่นต้องติดต่อหาแอดมินกูจะไปให้กูไปต้องจ่ายค่ารถให้กูนะ คนทั้งประเทศเนี่ยเขาติดต่อกูไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาต้องเชิญกูนะ เชิญกูแล้วต้องอะไรต้องจ่ายตังค์ด้วยค่ารถกูมีค่าน้ำมันในการเดินทางไปจ่ายให้กูไหมล่ะกูจะไป และกูจะเอาคนของกูไปด้วยนะหาที่รองรับด้วย กูจะเอาไปอย่างน้อย100 คนรองรับสถานที่กูได้ด้วย ทำได้ไหมจะทำได้กูจะไปกูจะไปถึงสำนักมึงเลย กูท้าตรงนี้เลย ไปไหมเดี๋ยวกูจะไป แต่หาสถานที่รองรับให้กูอย่างน้อย100 คน ไป กูจะไปให้ ไปติดต่ออาจารย์มึงให้ดีกูจะไป100 คนเป็นอย่างน้อยมากสุด1,000 คนกูจะไปให้ แล้วมาโต้วาทะกัน มา จัดสถานที่ขึ้นมามึงเป็นเจ้าภาพให้กูเลยไปถามอาจารย์มึงว่ายินดีไหมกูจะยินดีไป แบบนี้อาจารย์ให้ขึ้นไมค์เลยค่ะกูให้มันขึ้นแต่มันไม่ขึ้น กูเนี่ยพูดกับมันไม่รู้จะพูดยังไงว่าขึ้นเลยขึ้นเลยมันก็ไม่ขึ้นกูบอกมีอะไรมาสาธยายเลยไม่ขึ้น เฮ้ยอันนี้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
3 ทุ่มแล้ว
ไลฟ์มาจากกี่โมงไม่รู้
ว่าบ่าย 3
ครึ่งชั่วโมงครึ่งเหรอ
ไม่ บ่าย 2 อาจารย์ถามว่าเขาจะมากี่โมง
ไม่ตอนเนี้ย อาจารย์ไลฟ์สดกี่ชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงครึ่งอีกเหรอ กูท้อเลย นี่คิดว่า2 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย คิดว่าจะใกล้ลงไลฟ์สดแล้วเนี่ย
อะไร
อ๋อ2 ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมงแล้ว
อ๋อบ่าย 3
กูต้องออกกี่โมงวะเนี่ยกูเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาแล้วนะอาจารย์
ก็เดี๋ยวรอตอนมาแล้วกันมาเสร็จก็ลงโอเค
มาบ่าย 3
เขานัดกี่โมงนะ
บ่าย 3
เอาเหรอ
ยังไม่มา
ไม่เป็นไรไลฟ์สดรอ อยากเรียนต่อไม่มีเงินเรียนตอนนี้ก็ทำงานเก็บตังค์อยู่แต่กังวลไปเรียนแล้วจะไม่มีเงินส่งให้ทางบ้าน ก็พิจารณามองเห็นโทษเยอะๆมีสติสัมปชัญญะเยอะๆรู้เนื้อรู้ตัวเยอะๆว่าอะไรควรไม่ควร เราพิจารณาถ้าเรามีหน้าที่ในการดูแลมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดี ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ เฮ้ย แดดส่องโทรศัพท์
บ้านแสงเข้า
เดี๋ยวเครื่องร้อน ฮะ
ตอบของทำไมได้ไหม
ใครอ่ะ
ใน TikTok
แล้วมันคือใครอ่ะไม่รู้อ่ะมันจะคุยเรื่องอะไรอ่ะมึงจะขอขึ้นไหมมึงต้องดูด้วยนะว่ามึงขึ้นมาทำอะไร ไม่ใช่มึงนึกจะขึ้นก็ขึ้นมา มึงคือใคร มึงเป็นใครมึงมีความรู้อะไรมึงจะมาโต้เรื่องอะไรไม่ใช่นึกจะขึ้นก็ขึ้นกลุ่มนี้กูจะให้ขึ้นต้องมีเหตุมีผล และจริงๆแล้วควรจะต้องมีคนที่เป็นคนที่มีกระแสสังคมพอสมควรด้วย ไม่ใช่นึกจะขึ้นก็ขึ้น ถ้าอยากจะขึ้นไปขึ้นอีกช่องนึงโน่นเดี๋ยวกูจะไลฟ์สดหลังจากนี้เนี่ย ไปขึ้นไมค์ช่องโน้นโน่น ฟังทำเสียงเหมือนอารมณ์